ดูปากซีด
อ๋อ โอ้ย
มันชมพูมากแล้วค่ะรู้ยัง
เออครับผมหล่อมากแล้วลูก อ่ะเส้นทางความรักครั้งนี้ของเราครับเป็นยังไงครับ
มาครับผม มันเกิดอะไรขึ้นเลยครับผม
ครับ
จากจริงๆนะครับอยากให้ผมวันนี้เป็นคนยังไงอะ
อ่าอ่า
อ้าว
<laughs> อยากให้ผมสัมให้มันสุดยอดไปเลยครับ
เออ
อ่า
ไหมครับคุณโปหรือว่ายังไงฮะ
ยังไง
ความรู้สึกของเราตอนนี้เจ๊ใน
ไม่หรอก ความรู้สึกตอนนี้นะฮะจากที่ผมได้ ได้คิดอะไรหลายๆอย่างนะแล้วก็ได้เดินมาเจอคนมากมายนะได้มาเจอแฟนคลับที่เข้ามานะครับก็ได้มาเจอเพื่อนๆทุกคนได้เจอพี่ๆนักข่าวหลายๆคนนะครับผมก็ ตัดสินใจแล้วว่าเออก็ดีดีครับ
อ่า
<laughs> ก็จะเป็นเหมือนเดิม สัมภาษณ์ให้มันสนุกตลกเหมือนเดิมที่เราเป็นนั่นแหละ
อ่าฮะ
ครับผม
เอาเราไม่เศร้าเลยเหรอ
อะไรนะฮะ
ไม่เศร้าเลยเหรอความรู้สึกของเราใจใจใจเราจริงๆอ่ะ
เศร้ามากครับผมเศร้ามากเศร้าชิบหายเลยครับผมเศร้าแบบเศร้าแบบโคตรโคตรเศร้าเลยครับผมแต่ก็สงสารแฟนคลับหลายคนนะครับที่เศร้าไปกับเราด้วยนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าการให้ใจแฟนคลับเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากเราไม่ได้ทำงานอย่างเดียวเรารู้สึกว่ามีแฟนคลับให้ใจเราหลายคน
อืม อืม อืม
ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยครั้งเนี้ยเราเราคิดว่าเราหลงคิดไปละเราคิดไปแล้วจริงๆแหละว่าว่ามันคงเป็นจริงๆต้องบอกก่อนว่ามันเป็นความรักที่ที่น่ารักมากนะสำหรับผมนะมันได้โอกาสที่ดีที่สุดคือได้โอกาสที่ทุกคนเปิดใจ
อืม
ทุกคนยอมรับมันนะฮะในความรักครั้งนี้ของผมแล้วก็รู้สึกว่าแบบทำให้เราได้วางแผนเหมือนที่ได้คุยกันไว้นะครับเรามีเรื่องที่ตกลงกันอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยนะที่มันที่มันมีความสุขมากถึงมันจะเป็นช่วงเวลาที่แบบรอบครั้งครั้งล่าสุดที่ที่กลับมานะครับก็มันเป็นอะไรที่มัน มันดีมากๆนะแล้วก็ให้ได้ได้สร้างรอยยิ้มให้หลายคนมากมายผมรู้สึกมีความสุขมากถึงมันจะแบบว่าจบโคตรไวเลยอะไรเงี้ยครับผม
สุดท้ายทำไมมันไปต่อไม่ได้อะเน็ก
มันเกิดอะไรขึ้นมันถึงแบบตัดสินใจจบ
เออ
ไปต่อไม่ได้ผม
ความสัมพันธ์
ผมไม่รู้นะว่าว่าผมจะจะตอบให้มันโยงเยงคงเค้งไปทำไมนะครับ
เอาเอาตรงๆเลย
ผมว่าตรงๆเลยถ้าจะเบื่อผมเลยครับ <laughs> ผมก็พูดตรงนะครับแต่ก็ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องผิดครับ
เนาะ ใครเบื่อใคร
ใครเบื่อใคร
เขาเบื่อ
เขาก็ต้องเบื่อผมนั่นแหละครับผมน่าผมก็พูดตรงมันไม่มีข้อข้อใดๆอื่นนะครับผมผมคิดว่ามันเป็นความรู้สึกที่ตัวผมผมอยู่แล้วก็ต้องเริ่มรู้ตัวแล้วแหละว่าจริงๆมันควรจะเป็นยังไงนะครับ
เป็นเพราะ อืม อืม
อะไรจะเกิดขึ้นบ้างจะเป็นยังไงนะครับเราเราก็ต้องรู้ตัวของเรานะครับแล้วก็
คบกับเก๋มันไม่เป็นตัวเองเหรอ
ไม่ใช่จริงๆเรื่องไม่ใช่ไม่ใช่ไปไม่เป็นตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องเล็กน้อยมากนะครับสำหรับ
อืม
อืม
สองคนนะครับผมจะย้ำเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องสำหรับคนสองคนเนี่ยไม่มีใครรู้ดีไปกว่าคนสองคนนะครับ
อืม สองคนใช่
และสำหรับผมผมอายุสามสิบแล้วนะครับ
อืม
ผมไม่ใช่ผมเรียกว่าตัวผมเนี่ย ผมไม่ใช่เด็กแล้วนะ
อืม
การที่ผมตกลงกับใครการที่ผมมีความหวังกับใครการที่ผมแบบตกลงพูดอะไรกับใครแล้วกับกับใครแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่จริงใจมากแล้วก็
อืม
ตั้งใจอยากทำให้ทุกอย่างมันสำเร็จเหมือนที่เราคิดนะครับผม
อืม
แล้วก็ตัวเขาผมก็มองว่า เราก็โตกันทั้งคู่แล้วนะมันเป็นเรื่องของคนสองคนเรื่องที่ตกลงกันแต่ว่าวันหนึ่งมันเป็นไม่มันมันเป็นไปไม่ได้หรืออะไรเงี้ยก็ก็คงต้องยอมรับที่มันมันไม่ได้เป็นแบบที่เราคุยกัน
อืม สาเหตุหลักๆนี่มาจากตัวเน็กเลยเหรอ
ใช่จากจาก <laughs> ผมว่าไม่ใช่จากตัวผมครับ
อ่า
เหมือนแค่ที่เขาพิมพ์ว่าผมต้องพูดตรงนะวันนี้ผมคงไม่ได้เป็นลูกชายพอนะครับที่จะออกมาพูดว่า เพราะว่าผมรักเขามากใช่ไหม
อ่า
จะให้ผมออกมาพูดอีกหรอผมเห็นว่าเขาโพสต์ว่าเขาอกหงอกหักอะไรใช่ไหม
อ่า
ทุกคนเห็นโพสต์อยู่ใช่ไหม ผมจะต้องมายอมรับว่าผม ทิ้งเขาแบบ ให้เขาอกหักทั้งที่ผมไม่ใช่คนทิ้งงี้เหรอมันคงผมคงไม่ใช่ลูกผู้ชายพอขนาดนั้นนะครับผมใช่เพราะตัวผมอยู่แบบ เป็นสองอาทิตย์ที่จริงๆว่ามันก็เป็นอะไรที่ที่แบบ ก็ก็หนักใจอยู่เหมือนกันหนักใจ
ในความรู้สึกเราคือเขาก็ทิ้งเราเหมือนกัน
โอ้โหผมไม่ได้ทิ้งเขา
แต่เขาก็ทิ้ง
ผมไม่ได้ทิ้งเขา
อ่า
ผมมั่นใจว่าผมไม่ได้ทิ้งเขาเลยบอกว่าหลายคนช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาผมจริงผมไม่ได้อยากพูดอยากพูดอย่างนี้นะแต่ผมรู้สึกว่าผมโดน คนพิมพ์ด่าผมเยอะมากว่าผมเป็นคนไปทิ้งเขาผมเป็นคนไปทำให้เขาเสียใจเวลาเขาโพสต์ผมจะบอกผมก็จะพูดตรงว่า ถึงผมจะรักเขาหรืออะไรแต่เมื่อเมื่อมาถึงจุดเนี้ยผมบอกว่าผมไม่ใช่คนทิ้งเขานะครับผมไม่ใช่คนทิ้งเขาแล้วระยะเวลาเนี่ยมันผ่านมาได้จริงๆก็สักพักหนึ่งละการที่เขาลงอะไรเนี่ยผมก็พูดตรงๆว่ามันไม่น่าจะใช่ที่ลงถึงถึงผมละกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาผมยังจำทุกสิ่งทุกอย่างวันที่ผมเดินออกมาได้อยู่นะครับผมว่าว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะจริงๆผมก็ไม่ได้อยากสัมภาษณ์อะไรผมเป็นคนที่สัมภาษณ์แล้วผมไม่ชอบกัน ที่ให้มีการแบ่งแบ่งแบ่งฝั่งแบ่งแบ่งฟงแบ่งฝ่ายแบ่งพวกหรือว่า
แบ่งฝ่ายแบ่งฝ่าย
ไปกระทบถึงอีกฝั่งนะครับผมก็จะย้ำว่าต้องขอร้องตรงนี้ว่า ใครน่าจะด่าอะไรผมนะด่าให้เต็มที่เลย ทุกคนจะด่าอะไรเนี่ยผมไม่ฟ้องพวกคุณแน่นอนเพราะผมผ่านจุดพวกนั้นมาละแต่ว่าสำหรับใครนะครับที่อาจจะฟังแล้วรู้สึกอะไรไม่ดีอย่าไปโจมตีฝั่งตรงข้ามอย่าไปอะไรฝั่งตรงข้ามนะครับผมไม่ได้เป็นห่วงแค่เงาผมเป็นห่วงทุกทุกคนด้วยนะทุกคนน่าจะรู้ว่ามันอะไรมันจะเกิดขึ้นได้นะ
ร้องไห้
เรา
ก็คือ
ปะเนี่ย
เรา
ฮะ
ร้องไห้บ้างปะเนี่ย
ร้องไห้ไหมเป็นเรื่องธรรมดามากเป็นเรื่องธรรมดาผมร้องไห้ผมร้องไห้หนักมากก็เป็นเรื่องที่ผมร้องไห้ไปแค่นั้นเอง
เราสองคนมีคุยกับมีการพูดคุยกันมากน้อยขนาดไหนอย่างเนี้ยกว่าจะ
ผมคุยกับเขาล่าสุดจริงๆก็คือวันที่ที่เขาตอบผมก็คือวันที่สิบเก้านะครับผมเป็นคนจำได้ทุกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็จำได้
อืม
แล้วผมก็ไม่กลัวในเรื่องอะไรที่เป็นความจริงเลยด้วยผมรู้สึกว่าผมอยู่มาทั้งอาทิตย์ที่ผมโดนแต่คอมเมนต์ว่าแบบ
อืม
เดี๋ยวก็หงายเดี๋ยวก็หงาย
อืม
คือด้วยผมไม่อยากให้ทุกคนไปแบ่งฝ่ายแบ่งแบ่งฝ่ายกันจริงๆนะ
อืม
แล้วก็มันมีคอมเมนต์ที่แบบ เดี๋ยวก็หงายเดี๋ยวรู้ว่าเดี๋ยวผู้ชายเป็นไงก็หงายผมเนี่ยคุณหงายมาเลยผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าว่าแบบผมจะทำไงเพราะว่า ผมเนี่ยเรียกว่า ผมว่าตัวผมก็มีวุฒิภาวะสูงพอผมมีการตัดสินใจมีการมีสติสูงมากระดับหนึ่งนะครับการที่การที่ตัวผมจะควบคุมตัวผมหรือแบบว่าการที่อะไรเนี่ยเหมือนวันเนี้ยตอนแรกเราก็กล่าวออกมาว่าแบบจะให้ทุกอย่างมันเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าผมเลือกว่าไม่เป็นไรเรายังต้องทำงานนะครับอยากให้คนที่มายืนให้กำลังใจเราเนี่ยมีความสุขด้วยแล้วมันมีเด็กๆเข้ามาด้วยนะเมื่อกี้เจอเด็กๆก็ทำให้รู้สึกว่าแบบ
อืม อืม เออ fulfill
อ่าดีแบบชีวิตเราก็แค่จริงๆมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากผมไม่อยากให้เป็นโรคสมองของคนอื่นด้วยนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเวลาถ้าเราไปเลื่อนอ่านเจอแล้วเรารู้สึกว่าแบบไม่ได้มีหลายคนอยากมารู้ข่าวพวกเนี้ยมันเป็นข่าวที่แบบมันรกหัวรกสมองของพวกคุณหลายคนมากผมก็ต้องขอโทษนี้จริงๆด้วยไม่ได้ไม่ไม่ได้มีหลายคนมาอยากรู้ว่า
อืม อืม
เฮ้ยทำไมมันต้องมีข่าวไอ้ ไอ้คนนี้มันเด้งมานะมันเป็นโรคโรคข่าวเขาจริงๆพวกคุณเอาเวลาไปอ่านข่าวที่มัน มีสาระมีอะไรดีกว่าเยอะเลยครับผม
แน็กแน็กแน็กไม่งั้นพี่ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ก่อนที่มันจะมีข่าวว่าเราเลิกกันมันมีว่าเน็ตไอดอลแฟน
แน็กแน็กพี่ขอสรุป
อืม
เน็ตไอดอลไปกินข้าวกับผู้หญิงเลยทำให้เน็ตไอดอลไม่พอใจเลยงอน
มีอะไรนะครับผม
หมายถึงว่าแน็กก็ไปกินข้าวกับผู้หญิงเลยทำให้เก๋ไก่ไม่พอใจ
โอ้โห
อืม
ผมไม่ได้ไปกินข้าวกับใครเลยนะครับคุณ ชีวิตผมเนี่ยตั้งแต่ มีกินข้าวแต่กับคนดูแลคนเนี้ยกับน้องคนเนี้ย
นี่เหรอบุคคลในข่าวเหรอ
คนนี้เหรอ
คนเนี้ยคือผู้จัดการผมเนี่ย
เออเออ
อ่า
ที่ทำให้ผมได้ทำงานเป็นผู้เป็นคนมาเกือบหนึ่งปีเนี่ยครับผม
อ่า
เออ
ก็ต้องขอบคุณเขาด้วยแล้วก็ดักผมก็วางแผนที่จะลอบสังหารเขาไปด้วยนะครับผม
รอบสังหารด้วย
<sighs> ครับผม
ไม่งั้นพี่ถามแล้วกันว่าที่เมื่อกี้แน็กบอกว่าเขาเบื่อเราเรารู้ได้ไงว่าเขาเบื่อเราเบื่ออะไรเรา
ก็จริงคือไม่จริงเลย
จริงๆผมก็ไม่น่าพูดไปหรอกนะเมื่อกี้ แต่ว่าผมรู้สึกว่าการที่จริงๆผมเป็นคนที่นิ่งนะครับ
อืม
ผมนิ่งแล้วนะฮะแต่ว่าการที่เขาลงเขาว่าผมก็พูดตรงๆนะแบบเราจะรักกันเราก็ต้องพูดตรงๆนะผมรู้สึกว่า ผมโกหกคนดูไม่ได้
อ่า
ในการทำงานนะ ถ้ามันเป็นงานที่แบบยังค้างอยู่อ่ะผมยกเลิกหมดเลยนะครับ
อ่า
อืม
อันนี้ผมขอโทษลูกค้าจริงๆเลยนะ
อืม
ผมจะบอกให้ว่าผมวางแผนกันเนี่ยผมกล้าพูดว่ามันจะมีอีกเป็นร้อยงานนะผมไม่ได้พูดเล่นนะก็แค่
อืม
งานคู่นะครับมันเยอะมากผมยกเลิกทิ้งทุกงานนะครับผมขอโทษลูกค้าจริงๆนะครับตอนแรกเราหนักใจกันมากนะครับว่าเราคือผมกับ
อ่า
คนเนี้ยคุณปูนะฮะ
กับผู้จัดการอ่าผู้จัดการ
ว่าว่าเราจะ บอกลูกค้าอย่างไร
อ่า
แต่สำหรับผมอ่ะผมบอกว่าเราอายุสามสิบแล้วเราอย่าไปโกหกเขาแล้วสิ่งที่จะทำให้ผมทำงานได้มากที่สุดคือการทำงานกับ การจริงใจกับคนที่
เอามีความจริงใจ
ที่จ้างเราแล้วอ่ะเราต้องจริงใจกับคนดูด้วย ความสัมพันธ์ผมเนี่ยจริงๆนะผมรู้สึกว่า ตัวผมเนี่ยไม่ไม่ได้แบบ ไม่ได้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 สำคัญอะไรมากมามามากมายแล้ว อย่าง มันก็ถือว่าเป็นการระบายนะวันนี้นะของผมอ่ะก็ถ้ากระทบผมก็ต้อง
อ่า
<laughs> ขอโทษจริงๆด้วยก็ฝากย้ำอีกทีนะใครที่ฟังอยู่นะว่าอย่าไปพาดพิงถึงฝั่งด่าผมด่าได้คนเดียวนะครับ เพราะว่า <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรแต่ผม
หลังจากมีเรื่องราวเกิดขึ้นได้มีโอกาสได้พูดคุยกับเขาอีกไหมแน็ก
ไม่มีแล้วครับตัวผมเนี่ยคือผมคุยกับเขาผมโตแล้วอ่ะแล้วผมขอย้ำอีกทีหนึ่ง เรื่องของคนที่อายุสามสิบเขาคุยกันอ่ะสองคนอ่ะ
อ่า
มันควรจะเป็นเรื่องที่ ผมโตแล้วจริงอ่ะเหมือนเรื่องยิ่งพูดจริงผมไม่รู้นะจะเกลียดจะทะเลาะอะไรกับผมก็มานะครับอย่างที่ผู้จัดการเขาให้สัมภาษณ์ว่าอะไรนะ ผู้จัดการให้สัมภาษณ์ว่าอะไรนะ ที่บอกว่าน้องเป็นอย่างนี้ทั้งคู่อยู่แล้ว
อ่า
ชอบลบลบบล็อกบล็อกเลิกเลิก
เออเออเออ
อย่าเหมารวมนิสัยผมนะครับผมไม่ใช่นิสัยแบบนั้นนะครับ
อืม อืม
ผมเป็นคนที่แคร์คนมากนะครับเราทะเลาะกันหลายครั้งมากตรงที่ว่าเวลาเขาอยู่ดีๆบล็อกผมโดยไม่มีเหตุผลน่ะแต่คนน่ะไม่ได้เข้าใจคนชอบนึกว่าผู้ชายอ่ะไปบล็อกแล้วผมแม่งก็โดนถล่มโดนด่าแต่เราก็ไม่เป็นไรเราก็อยู่อย่างนั้น
อ่า ตลอด อืม
เราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงว่าผมเนี่ยไม่เคย
ไม่เคยบล็อกเลยอ่า
มาบล็อกเขานะ
กับเหตุ
มันไม่ใช่นิสัยผมอ่ะ
กับเหตุการณ์นี้ใครเป็นคนบอกเลิกเขาบอกเลิกเราหรือว่าไง
มันเป็นเรื่องข้อตกลงสำสำหรับสองคนนะครับที่ที่โตแล้วนะคุยกันรู้รู้เรื่องแต่แรกแล้วนะแล้ววันที่กลับมาเนี่ยเราก็นึกว่า
รู้เรื่อง
ป้ามผมเนี่ยจะได้มีความรัก ที่สุดยอดแล้วเพราะผมมีความสุขมากและผมจริงใจมากนะครับผมจริงใจกับตัวเขาเป็นที่หนึ่งจริงใจกับลูกค้าจริงใจกับ
อา
คนดูเพราะว่าคนดูเนี่ยผมหลอกเขาไม่ลงอยู่แล้ว
อะฮะ อาแฟนเก่า
ถ้าวันหนึ่งอยู่ดีงานที่มันค้างอยู่แต่เรายังต้องไปฝืนทำโดยที่แบบว่าอะไรนะ ผมทำไม่ได้
เอาแสดงว่างานที่มันเข้ามามันคืองานธีมคู่รักหมดเลย
ใช่ครับผมคือเป็นงานที่แบบผมตั้งใจวางแผนว่าแบบอ้าวถ้านั่นเมื่อเรามาคบกันจริงๆแล้วนะกลับมาคบกันแล้วแบบเราก็ผมวางแผนไปไกลมากผมเห็นผมตลกเนี้ย
ผมก็มีสาระ
ดูไม่มีสาระนะผมจะบอกให้ว่าผมเนี่ย
แต่ผมก็มีสาระนะ โคตรสาระ
ผมวางแผนอะไรไว้ผมวางแผนจริงจังนะแล้วผมก็อายุเยอะแล้วแล้วผมตั้งใจบอกเขาว่าอะไรมันจะเป็นยังไงผมเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหมดนะครับผม
ไม่งั้นวันที่วันที่แน็กคุยกับเขาแน็กได้เคลียร์ใจหรือได้อธิบายความ
โอ้โห ผมนี่ ผมว่าไม่ต้องพูดหรอกครับผมว่าคนอายุเท่าๆกันอะ
อืม
รู้กันอยู่แล้ว
อา
คนสองคนเนี่ยรู้กันอยู่แล้วว่าคุยอะไรกัน
อา
ตกลงอะไรกันแต่ในเมื่อมัน
การ เออ
เป็นอะไรที่แบบว่า ต้องแยกกันก็แยกกันแต่อย่างน้อยผมรู้สึกว่าตัวผมอะตัวผมนะผมก็ยังยังให้เกียรติ
ยังให้เกียรติเขา
ให้ ให้เกียรติ งานให้เกียรติคนที่สนับสนุนเราให้เกียรติคนที่มาแบบมาจิ้นเราหรืออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบทุกคนน่ารักมากอ่ะมันเป็นครั้งแรกที่ผมแบบเปิดใจได้มีความรักแล้วก็ได้มีคนจิ้นเรานะ
อา
มันน่ารักมากแต่จะให้ผมไปโกหกทุกคนต่อมันไม่ได้นึกออกไหม
จะโกหก โกหกเพื่องานไม่ได้
ไม่ได้ผมไม่ใช่เริ่มมาโดยที่แบบว่าสมมุติว่าอ่ะผมดันไปงานกับผู้หญิงคนนึงแล้วให้คนชอบแล้วคนถ่ายรูป
อา
แล้วเราไม่ได้เป็นอะไรกันจริงๆอันนั้นน่ะผมจะก็ไปงานกับเขาได้ใครจิ้นผมก็บอกเลยนี่จิ้นปลอมนะเว้ยอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันคือเริ่มจากความรักของผมและผมอ่ะวันที่ตั้งใจครั้งสุดท้ายคือผมตั้งใจผมตัดทุกอย่างผมแบบเพื่อเพื่อทำสิ่งที่
อา
ให้ตัวเองมันดีขึ้นด้วยนะถึงผมจะเป็นคนเลวในเบื้องเรื่องนะครับผมก็พูดเพราะเวลาผมสัมผมจะได้พูดไม่ได้พูดตลอดนะว่าผมเป็นคนดีนะครับเรื่องไหนที่ไม่ดีนะครับก็ไม่ได้มีใครเข้าข้างผมอยู่แล้วนะครับแล้วผมก็ต้องยอมรับ
แม้แต่แต่
แต่แต่นะวันอ่ะ
อืม
แต่มันดูแบบตอนนี้มันดูเหมือนเลิกกันด้วยไม่ดีเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่าเพราะว่ายกเลิกงานร้อยงานแล้วก็
เออ
ครับ
ต่างคนก็เหมือนต่างโพสต์กันไปโพสต์กันมา
ยกเลิกเป็นสิบงานครับผมยกเลิกหลายงานหลายงาน
ถ้า แต่ถ้าหลังจากนี้ไปเขาจะโพสต์อีกเรา
ก็คือผมผมรู้สึกว่าผมเชื่อว่าวันนี้สิ่งที่ผมพูดอะจะทำคนจะเกลียดผมเยอะขึ้นไม่เป็นไรแฟนคลับเขาจะเกลียดผมเยอะขึ้นไม่เป็นไรแต่เขาจะโตขึ้นแล้วเขาจะ มีสติในการโพสต์มากขึ้นนะครับผมเชื่อว่าเหมือนที่ผมอะทำไมผมอยู่นิ่งไม่ได้จริงๆผมอยากอยู่นิ่งมากๆนะผมอยากอยู่นิ่งมากแต่เขาโพสต์ด่าผม เป็นเพลงอะ แล้วเขาลบแล้วเขาก็ลงรูปสวดมนต์ผมรู้สึกว่า ทำไมคุณโพสต์ด่าผมแล้วคุณลบทำไมหรือว่าที่คุณไปโพสต์ ไอ้ด่าในคอมเมนต์อะแค่ผมอ่านผมก็รู้แล้วว่าว่ามันไม่ใช่ตัวเขาพิมพ์นะแล้วผมผิดอะไรที่ผมถามตรงๆว่าใครให้คุณพิมพ์เหรอ มันไม่ใช่เราอย่ามาเอาแบบอย่ามารู้สึกว่าเราต้องจริงใจกับคนที่เขาจริงใจกับเราคนที่เขาทุ่มเงินให้เราเนี่ยคู่นึงเนี่ย ไม่ได้น้อยนะ แล้วคนที่แบบรักเราจริงๆอ่ะมานอนไม่หลับแทนคู่เราเนี่ยผมสงสารพวกเขามาก ผมรู้สึกว่าโอ้ยให้ทุกอย่างอ่ะมันลงมาที่ผมอะเดี๋ยวผมแม่งนอนไม่หลับเอง ผมแม่งเดินตกคลองตุ้มโทรศัพท์เสียโทรศัพท์อะไรเงี้ยครับ
อ่ะสุดเนี่ยสุดท้าย
แสดงว่าที่ผ่านมา
เหมือนมาระบายเลยอ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะอ่ะ
แล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเข็ดกับความรักไหมเข็ดกับเรื่องความรักไหม
ไม่ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถามก่อนสิบปีที่เราจะโสดอ่ะที่อยู่กับแม่แล้วก็อยู่กับ
ไม่เข็ด ฮะ อ๋อ
เออทำไมเรา
พูดไปงั้นแหละ ผมพูดไปงั้น
พูด
ผมแค่รู้สึกว่าเดี๋ยววันหนึ่งเราเจอใคร แต่รอบนี้ผมคงไม่ได้นั่งอยู่ที่บ้านรอเหมือนตลอดทั้งปีที่ผมทำมานะครับ
อืม
รอบนี้ผมจะก็ลองจะเปิดใจเพราะว่าก็มีเพื่อนๆมาหาผมบ้างนะครับ เพื่อนๆพาไปกินข้าวนะครับมารู้ว่าผมเครียด
อ่า
ผมก็คงจะไม่ได้นั่งรออยู่บ้านเหมือนที่ผมทำอยู่ตลอดแล้ว
อ่า
ผมก็ต้องเติบโตในด้านของผมนะครับเขาก็ต้องเติบโตในด้านของเขา
อ่า
เอาเป็นว่าเมื่อกี้นะครับ ตอนเริ่มสัมภาษณ์นะครับ ที่ผมบอกเขาเบื่อ ผมขอโทษนะครับ แล้วก็เป็นว่า เราแยกกันอย่างดีๆนะครับ
อ่า
มีความสุขจังเลย
อ่า
ต่างคนต่างทำงานให้มีความสุขนะครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
เข็ด อ่า เข็ดไหมความรัก
ไม่เข็ดครับ
อืม
ผมรู้อยู่แล้วว่าอะไรมันจะเป็นอะไรนะครับ แค่ผมก็พูดตรงๆว่าย้อนได้ผมก็จะ ผมจะไม่รับโทรศัพท์ครับ แล้วก็จะไม่ผมไม่ใช่คน มุ้งมิ้งอะนะผมก็จะไม่ไม่ไปแกล้งทำเป็นไปโยนโบด้วย
อ่า
ผมก็จะไม่แกล้ง ไปทำอะไรที่มันเป็นแบบ ไม่ใช่ตัวผมนะเพราะจริงๆเราอยู่ด้วยกันอ่ะ มันไม่มันเลยจุดนั้นไปแล้วอ่ะแต่ว่าในเมื่อเขามีความสุขเขาอยากปรับเปลี่ยนอะไรที่ให้ผมปรับเปลี่ยน ผมก็ยังพยายามปรับเปลี่ยน ทุกๆอย่างเท่าที่ทำได้แล้ว ครับผมใช่ฮะ
แสดงว่าที่ผ่านมาคือสุดท้ายแล้วแน็กก็คือรักจริงไม่ใช่สร้างคอนเทนต์หรือไม่ได้อะไร
โห ผมเนี่ยบอกเลยว่าถ้ามีคอนเทนต์เข้ามาเกี่ยวเนี่ย ผมขอไม่ไม่ได้ทำด้วยนะครับ ผมเป็นความรักจริงๆของผมนะครับผมถึงมันจะมีช่วงเวลาที่ คุยกันไม่รู้เรื่องบ้างทะเลาะกันบ้าง แต่มันก็เป็นเรื่องปกติสองของสองคน แล้วเรื่องสุดท้ายที่ผมจะพูดคือว่า ใครก็เลิกกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของคุณพ่อแม่ของคุณ ญาติของคุณ รวมถึงผมด้วย ก็มองให้มันเป็นเรื่องปกติไป แล้วก็แยกย้ายครับผมไม่ต้องไปโจมตีฝั่งไหน ถึงผมจะพูดแล้วมันอาจจะทำให้ดูแย่นะครับ แต่ผมบอกเลยว่ามาด่าผมฝั่งเดียวพอนะครับ พวกคุณที่จะไปโจมตีฝั่งใครก็ต้องระวังเรื่องมีการฟ้องมีการอะไรกันเนี้ยกันนะ ผมเป็นห่วงเพื่อนๆทุกคนจริงๆครับผม
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
วันนี้ผมอาจจะดูเลวหน่อยนะครับ ก็ต้องขอโทษจริงๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะนิชาลีค่ะขอบคุณค่ะ